สวัสดีครับ
ดารา
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องเปิ้ลน้องชมพู่เนาะครับเนาะแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับสองแม่ลูกฝันแม่นครับมื้อนี้จะสัมภาษณ์น้องเปิ้ลก่อนครับพี่น้องเพราะว่าน้องเปิ้ลนี่เพิ่นฝันเห็นผู้ชายแปลกหน้าครับขับรถเข้ามาในบ้านแล้วก็รถล้มครับเสียชีวิตอยู่ในบ้านแม่นบ่ครับน้องเปิ้ล
ค่ะ
อืมผู้ชายแปลกหน้ามาจักคนครับ
มาผู้เดียวจ้ะ
มาผู้เดียว
ก็เป็นวัยกลางคนน่ะค่ะแหม
โอ้วัยกลางคนครับ แล้วก็เห็นทะเบียนรถตัวสีหยังครับทะเบียนรถ
ตัวไอ้ ตัวสีแดงน่ะ
แดงจึ่งครึ่งเลย
ค่ะ ห้าศูนย์
จักโตครับ
สามตัวจ้ะ
สามโตครับ เอฟ ซี เนาะบ้านเลขที่สิเป็นตัวใดหรือว่าทะเบียนรถสามตัวแดงจึ่งครึ่งนี่สิเป็นตัวใดเด็ดๆครับต้องมาถามน้องเปิ้ลครับไปรับชมรับฟังกันครับสวัสดีครับน้องเปิ้ลสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดี
ับ
ะ บ่าวแอมแล้วจ้า
ค่ะน้องเปิ้ลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีบ่าวแอมนะคะ
ครับผม
ต้องมีสามดาวแล้วก็จาปอแล้วก็ เอฟ ซี ทางบ้านนะคะ
ครับผมตามด่วนน้องเปิ้ลฝันแม่นดวงเฮงครับ เอฟ ซี โอ้ยฝันแม่นเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาถือนะครับนี่ครับตัดเลนเนาะนี่ฝันจังไดก่อนครับงวดวังหันน่ะนะนี่อธิบายให้ เอฟ ซี ฟังหน่อย
งวดว่างหั้นฝันเห็นไอ้
แปดเก้าสามนี่
ฝันเห็นไอ้พระแม่พันปีหลวงน่ะค่ะ
พระแม่พันปีหลวง
ค่ะ
ที่เพิ่นสวรรคตไปเนาะครับเนาะ
ค่ะ เห็นในตลับทองค่ะ เก้าแปดเจ็ด โอ้ เก้า แปดเก้าสาม
อันเพิ่นขี่รถเข้ามาจอดอยู่หน้าบ้าน
แม่นจ้ะ
ครับทะเบียนรถคือเก้าสี่หนึ่งแปด
แม่นจ้ะ
ครับแล้วก็เพิ่นเขียนเลขใส่ในกระดาษ
ในตลับทองจ้ะ
ในตลับทองแปดเก้าสาม
ค่ะ
ถูกตรงๆครับมามื้อนี้ครับตามต่อประจำงวดวันที่สิบหกเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
เอาครับฝันแนวใดครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ฝันเห็นว่า ไอ้ มีชายแปลกหน้าบ่รู้จักเพิ่นน่ะค่ะ มาขี่รถล้มอยู่ใต้ตะล่างเรือน
ผู้ชายแปลกหน้าขับรถมาล้มอยู่นี่
ค่ะ มอเตอร์ไซค์แต่ว่าเห็นป้ายทะเบียน
มอเตอร์ไซค์
ไอ้ ห้าศูนย์หก น่ะค่ะบ่าวแอม
ห้าศูนย์หกบ่ครับทะเบียนรถ
ค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่เพิ่นก็
อืม
หกเก้า นะคะ เพิ่นย้านมันออกอีกนะคะบ่าวแอม
โอ้
มันออก ย้านออกตัวกลับนะคะ แต่มันออกเก้าหก
ครับครับ
นะคะ
โอ้ครับครับครับหกเก้าเก้าหกเนาะ
ค่ะ
เอาลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับน้องเปิ้ลลองเบิ่งครับพี่น้อง
แต่ว่าหกกับเก้า
คือ
มันตัวเดียวกันน่ะค่ะบ่าวแอม เนาะ ก็
แม่นๆครับ
แม่น ห้าศูนย์หก ค่ะ
หมุนลงเป็นเลขเก้านำครับเป็นห้าศูนย์เก้าเนาะ
ค่ะ ห่าเพิ่นออกมาปล่องนี้นะ
แม่นครับอุ๊ย
ค่ะ
เอฟ ซี ถามหาหลายครับ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์เนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกนี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องเปิ้ลของเรา
ค่ะ
ครับกำลังจดอยู่ครับผู้ชายแปลกหน้าขับรถมาล้มอยู่หน้าบ้านเพิ่นว่าจั่งใดอีกครับ
ขับรถมาปลุกเพิ่นบ่ตื่นนะค่ะ เพิ่นตาย ตายใต้ตะล่างเรือน
ตายเลยโอ้ตุยเลยตุยเลยตุยตุย
ค่ะ ตุ้ยเลย ค่ะ งวดนั้นหนูก็ฝันแบบนี้แหละค่ะ ฝันไอ้ลงคลิปจ่าปอแต่ปีกายเนาะค่ะจ่าปอ
อืม
ฝันว่าก็พอดีเป็นแฟนเก่าเสีย
โอ้ครับ
ผ่านมาได้สามมื้อได้ยินข่าวว่าเสีย เอ้า
อ๋อ
เลยเว้ากับจ่าปอคือสิฝันเกี่ยวแท้เลยว่า
ครับ อืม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 
ฝันหยังอีกอยู่บ่คะน้องเปิ้ล
บ่จ้ะ
ฝันแต่เห็นคนแปลกหน้ามาล้มอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ จ้ะ ชายแปลกหน้าใต้ตะรางเรือนจ้ะ
ครับ ครับ
โอ้ใส่ตารางเรือน
บ่รู้ว่าเป็นไผนะค่ะ
ครับ
ตุยคาที่เลย
ตุยคาที่ค่ะ
โอ
ปลุกก็บ่ตื่นค่ะ
้
บ้านเลขที่ก็หกเก้า
แม่นจ้ะ
ครับ
เพราะว่ามา
ก็สิเล่นทะเบียนรถนี่
มาใส่
ห้าศูนย์หก ค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่ก็น่าเล่นเพราะว่ามาเล่นมาตายอยู่บ้านเนาะ
หกเก้า แม่นค่ะหนูก็ว่าย้า
ครับ
ย้านออกบ้านเลขที่นะ ย้านเพิ่นมาปองหนี้นะ
อืมๆๆๆครับครับครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับน้องเปิ้ลเฮาครับห้าศูนย์หก ห้าศูนย์หกบ้านเลขที่หกเก้าหกเก้าครับอย่าลืมครับห้าศูนย์หกนี่หมุนเป็นห้าศูนย์เก้านำเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
ครับผมนี่ล่ะฝันสั้นๆซ้ำนี่ก็ต้องเอาสั้นๆซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี นี่ล่ะบ่บ้านเลขที่ก็ตัวนี้ละครับเดี๋ยวครับขอบคุณหลายๆครับน้องเปิ้ลครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้องเปิ้ลขอบคุณค่ะ
เอามาพี่ครับนี่เขียนไว้เลยแคปหน้าจอไว้เลยเนาะครับเนาะบ่ได้ฝันเกี่ยวแก่กับแม่พันปีหลวงอีกบ่ครับ
บ่จ้ะ บ่เห็น
บ่ฝันเลยเนาะ
ฝันแต่งวดก่อน
บ่ฝันแต่งวดก่อนอ้าว
ค่ะ
ครับเอางวดนี้ก็ได้ฝันเห็นผู้ชายแปลกหน้าขับรถมาตุยอยู่หน้าบ้านครับ เอฟ ซี ห้าศูนย์หกหรือว่าหกเก้าเก้าหกครับกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะน้องชมพู่ลูกสาวน้องเปิ้นเปิ้นฝันเลขบ่
ฝันอยู่จ้ะ
โอ้เพิ่นฝันอยู่เอาเพิ่นไปไสล่ะนี่
จ้ะ จ้ะ
โอ้เอาเอาเอาเดี๋ยวจังไปเอื้อนเนาะครับเนาะเอาตัวนี้ซะก่อนครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ห้าศูนย์หกนี่ล่ะครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ